หนังเปิดเรื่องมาขณะที่ชายคนหนึ่งชื่อดไวท์อีแวนกำลังอาบน้ำอย่างสบายใจเฉิบในอ่างแต่แล้วความสงบก็ถูกทำลายเมื่อเขาได้ยินเสียงจอดรถและเสียงคนพูดอยู่ข้างนอกดไวท์รีบปีนหนีออกทางหน้าต่างห้องน้ำซึ่งมันแสดงให้เห็นว่านี่ไม่ใช่บ้านของเขาแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนจรจัดที่บุกรุกเข้าไปในบ้านของคนอื่นจากนั้นเขาก็เดินไปที่รถเก่าๆของเขาริมชายหาดที่ซึ่งเขาใช้เป็นที่ซุกหัวนอนตกกลางคืนดไวท์ไปยังสวนสนุกเพื่อคุ้ยถังขยะหากินเศษอาหารเหลือที่พบในนั้นจากนั้นเขากลับไปที่รถซึ่งเขาอ่านหนังสืออยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพลอยหลับไปในตอนเช้าเขาสะดุ้งตื่นเพราะตำรวจหญิงคนหนึ่งเข้ามาปลุกและเธอเชิญให้เขาไปที่สถานีตำรวจกับเธอตอนแรกดไวท์เป็นกังวลถามว่ามันเกี่ยวกับบ้านหลังนั้นหรือเปล่าแต่เจ้าหน้าที่ก็สัญญาว่าจะอธิบายทุกอย่างในภายหลังโดยเมื่อมาถึงสถานีเจ้าหน้าที่ขอโทษที่ไม่ได้บอกอะไรเขาเลยแต่เธอรับรองว่าเขาไม่ได้มีปัญหาใดๆทางกฎหมายจากนั้นเธอก็แจ้งข่าวที่น่าวิตกเกี่ยวกับอาชญากรที่กำลังจะได้รับการปล่อยตัวคำพูดนี้ส่งผลกระทบต่อจิตใจดไวท์มากมันเหมือนเขาโดนต่อยเข้าหน้าซึ่งเจ้าที่อธิบายว่าเธอแค่อยากให้เขาปลอดภัยและแนะนำให้เขาพักอยู่ที่สถานีสักพักแต่เช้าวันรุ่งขึ้นดไวท์ตัดสินใจบางอย่างได้เขาจึงไปซื้อแผนที่รัฐเวอร์จิเนียพร้อมกับเติมน้ำมันใส่รถคันเก่าและเริ่มออกเดินทางโดยเราก็ได้เห็นหนังสือพิมพ์ที่เจ้าหน้าที่ให้เขามาซึ่งได้เขียนว่าฆาตกรที่ก่อเหตุฆาตกรรม2ศพในปี 1993 กำลังจะได้รับการปล่อยตัวและแผนต่อไปของดไวท์คือการแวะร้านขายอาวุธซึ่งเขาตั้งใจจะซื้อปืนแต่เมื่อรู้ว่าตัวเองเงินไม่พอเขาเลยมีความคิดแวบหนึ่งที่จะขโมยปืนทว่าเมื่อเงยหน้าขึ้นไปเห็นภาพกล้องวงจรปิดที่กำลังบันทึกการกระทำของเขาดังนั้นดไวท์จึงออกจากร้านไป ต่อมาในคืนนั้นดไวท์มาถึงร้านไนท์คลับแห่งหนึ่งที่ซึ่งเขาสังเกตเห็นรถของคนที่มาเที่ยวที่นี่จอดอยู่หลายคันแต่ไม่มีคนอยู่เลยแม้แต่คนเดียวเขาจึงใช้โอกาสนี้ทุบกระจกแตกและขโมยปืนในรถก่อนที่จะรีบขับหนีไปจากที่นี่วันรุ่งขึ้นดไวท์ใช้แฉลงงัดเอาตัวล็อกปืนออกแต่ทว่าเขาดันทำให้ลูกโม่หักออกด้วยซึ่งทำให้เขาหงุดหงิดมากขึ้นไปอีกแต่อย่างไรก็ตามดไวท์ยังคงเดินทางต่อไปและไม่นานก็มาถึงเรือนจำรัฐเวอร์จิเนียซึ่งเขาดูวิตกกังวลมากโดยไม่นานหลังจากนั้นรถลิมูซีนก็มาถึงและครอบครัวหนึ่งก็ออกมาต้อนรับเวดคลีแลนด์ผู้ที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวภาพที่เห็นนั้นทำให้บาดแผลที่ดไวท์เคยได้รับทางจิตใจเจ็บปวดขึ้นมาเขาจึงเริ่มติดตามรถคันนี้ไปและไม่นานหลังจากนั้นรถลิมูซีนก็จอดอยู่หน้าร้านบาร์และเหล่าพี่น้องคลีแลนด์ก็เข้าไปข้างในเพื่อเฉลิมฉลองให้กับอิสรภาพของเวดดไวท์เฝ้าดูอย่างระมัดระวังและเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครสังเกตเห็นเขาก็แอบเข้าไปทางประตูหลังเขาเข้าไปในห้องน้ำชายขณะที่กำมีดสั้นอยู่ในมือและเต็มไปด้วยความกังวลครู่ต่อมาชายสองคนเข้ามาในห้องน้ำดไวท์จึงซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำห้องหนึ่งและรู้ได้ทันทีว่าสองคนนี้คือเวดและพี่ชายของเขาโดยทันทีที่พี่ชายออกไปดไวท์ก็พุ่งออกไปแทงใส่คอของเวดเวดโกรธจัดและเริ่มบีบคอเขาคืนแต่ดไวท์ก็แทงที่หัวจบชีวิตของเวดได้ในทันที ครู่ต่อมาดไวที่รู้สึกได้ล้างแค้นแล้วก็รีบออกจากบาร์ทั้งที่ตัวเปื้อนเลือดเขายังพยายามใช้มีดกรีดยางรถลิมูซีนแต่เขากลับทำมีดบาดมือตัวเองเขาจึงรีบไปที่รถด้วยความเจ็บปวดทว่าก่อนที่เขาจะขับรถออกไปเขาก็ตื่นตระหนกเมื่อรู้ตัวว่าทำกุญแจรถตกไว้ในห้องน้ำขณะเดียวกันภายในบาร์ครอบครัวของเวดก็พบร่างที่ไร้ชีวิตของเขากลับมาที่ดไวเขาตัดสินใจเข้าไปในรถลิมูซีนและค้นหากุญแจที่ซ่อนอยู่จนเจอจากนั้นก็รีบขับออกไปได้ทันก่อนที่พี่น้องคลีแลนด์จะจับเขาได้แต่ทว่าหลังจากขับไปได้สักพักดไวก็รู้ตัวว่ามีใครบางคนนั่งอยู่เบาะหลังเขาจึงหยุดรถและพบว่าคนคนนั้นคือน้องชายคนสุดท้องของตระกูลคลีแลนด์ชื่อวิลเลียมวิลเลียมถามว่าเขาทำร้ายเวดใช่ไหมดไวจึงตอบว่าใช่มันเป็นการล้างแค้นที่เวดฆ่าพ่อแม่ของเขาเมื่อ 20 ปีที่แล้วแต่วิลเลียมกลับบอกว่าเวดไม่ได้ฆ่าพ่อแม่ของเขาจริงๆแล้วก็วิ่งหนีไปขณะที่ดไวนั้นยังคงสับสนพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่เพิ่งได้ยินโดยต่อมาเขาทิ้งรถลิมูซีนไว้ข้างทางและเดินผ่านป่าไปเรื่อยๆจนกระทั่งในที่สุดดไวก็มาถึงบ้านที่เจ้าของไม่อยู่เขาแอบเข้าไปข้างในเพื่อชำระล้างร่างกายรวมถึงโกนผมและหนวดเคราออกและสวมเสื้อผ้าสะอาดของเจ้าของบ้านต่อมาคืนนั้นดไวเปิดช่องข่าวหลายช่องเพื่อดูรายงานการตายของเวดแต่ทว่ากลับไม่มีช่องไหนรายงานเลยจากนั้นดไวออกเดินทางเพื่อมาพบกับน้องสาวของเขาชื่อแซมซึ่งเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกสาว2 คนเธอเซอร์ไพรส์มากที่พบเขาและทั้งสองก็ไปที่ร้านกาแฟเพื่อพูดคุยแซมคิดว่าเธอพอจะรู้ว่าเขาอยู่ที่ไหนสักแห่งในเดลาแวร์และเธอเคยไปเยี่ยมเยียนที่นั่นทุกปีดไวเองก็บอกว่าเขาเคยเห็นเธอครั้งหนึ่งแต่ไม่กล้าเข้าไปหาเพราะสภาพเขาดูย่ำแย่มากโดยระหว่างพูดคุยกันนั้นน้ำตาของทั้งสองก็เริ่มไหลลินและในที่สุดดไวก็สารภาพกับน้องสาวว่าเขาฆ่าเวดนี่ทำให้แซมตกใจมากเขาอธิบายต่อว่าเขากลัวเวดจะฆ่าเขาเขาจึงไม่มีทางเลือกนอกจากต้องลงมือก่อนและเขาคาดว่าจะได้ยินข่าวนี้แต่กลับไม่มีการกล่าวถึงที่ไหนเลยและแม้แซมจะไม่อยากเชื่อแต่เธอก็ดีใจที่ไอ้ชาชั่วคนนั้นได้ตายอย่างทรมานเธอยังบอกด้วยว่าพี่น้องคลีแลนด์ยังคงอาศัยอยู่ที่ละแวกบ้านเก่าของพวกเขาและมันทำให้เธอโกรธทุกครั้งที่เห็นรถลิมูซีนของคลีแลนด์ขับผ่านหน้าบ้านไปเมื่อได้ยินดังนั้นดไวก็หวาดกลัวถามว่าลูกๆของเธออยู่ที่ไหนแซมจึงบอกว่าพวกเขาอยู่บ้านกับพี่เลี้ยงดไวจึงขอให้เธอรีบกลับไปหาเด็กๆทันทีเนื่องจากพวกคลีแลนด์ไม่ได้แจ้งตำรวจเพราะพวกมันอาจจะอยากแก้แค้นกลับคืนใส่ครอบครัวของพวกเขาโดยเมื่อมาถึงบ้านพวกเขาโล่งใจที่เด็กๆปลอดภัยดีแต่แซมก็ตบหน้าพี่ชายที่ทำให้พวกเขาตกอยู่ในสถานการณ์อันตรายและจากนั้นดไวสัญญาว่าจะมอบตัวแต่เขาต้องแน่ใจก่อนว่าแซมและหลานของเขาปลอดภัยเขาขอร้องให้เธอไปพิตสเบิร์กเนื่องจากรถของเขาจดทะเบียนอยู่ที่นี่ซึ่งไม่ปลอดภัยสำหรับพวกเขาตอนแรกแซมปฏิเสธเพราะไม่อยากไปจากบ้านของเธอแต่ด้วยความกังวลต่อความปลอดภัยของลูกๆเธอจึงตกลงในที่สุดและเดินทางไปยังพิตสเบิร์กตอนนี้เดอะไวอยู่ตามลำพังที่บ้านของน้องสาวดังนั้นเขาจึงเตรียมคลาดไว้เพื่อป้องกันหากพี่น้องคลีแลนด์บุกมาโจมตีเขาเฝ้ารออย่างตึงเครียดตลอดทั้งคืนแต่เมื่อพวกนั้นไม่โผล่มาเขาจึงไปที่ห้องครัวเพื่อชงชาหลังจากนั้นเขาก็เปิดกล่องเพื่อดูรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัวแต่ทันใดนั้นดไวก็ได้ยินเสียงรถข้างนอกและเมื่อเขามองออกไป เขาก็ช็อกมากที่เห็นรถคันเก่าของเขาจอดอยู่ที่นั่น เขาตระหนักว่าพี่น้องคลีแลนด์มาหาเขาแล้ว เขาจึงรีบไปที่ห้องนอน และจัดฉากให้ดูเหมือนว่ามีคนกำลังนอนหลับ จากนั้นเขาเปิดไฟและเปิดก๊อกน้ำเพื่อหลอกล่ออีกฝ่าย โดยต่อมาพี่น้องคลีแลนด์สองคนก็ทุบหน้าต่างแตกและบุกเข้ามาในบ้าน ขณะที่เดอะไวท์ซ่อนตัวอยู่หลังโซฟาในห้องโถง พวกคลีแลนด์ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ชั้นบน พวกเขาคิดว่ามีคนอยู่ในห้องน้ำจึงได้ค่อยๆย่องขึ้นไปอย่างระมัดระวัง ดไวใช้โอกาสนี้รีบหนีออกไปข้างนอก แต่โชคไม่ดีที่พวกนั้นเห็นเขาและยิงหน้าไม้เฉี่ยวเขาไป ดไวจึงรีบขึ้นรถและพยายามขับออกไป แต่เขาบังเอิญขับชนพวกคลีแลนด์คนหนึ่งคือเท็ดดี้ เขาเลยรีบลงมาตวาดถามว่าพวกมันมาล่าเขาหรือน้องสาวของเขา แต่ทว่าหมอนี่ก็สลบไปซะก่อน ดังนั้นดไวจึงพยายามลากตัวเขาขึ้นรถไปด้วย แต่คลีแลนด์คนที่สองชื่อคลาวก็ตามมา และยิงหน้าไม้เฉี่ยวเขาอีกรอบ ดไวจึงคว้าปืนของเท็ดดี้เล็งไปที่คลาว คลาวจึงวิ่งหนีไป เพราะสู้ปืนซึ่งหน้าไม่ได้ จากนั้นดไวก็กลับมานำตัวของเท็ดดี้ที่หมดสติไว้ในรถ แต่แล้วเขาก็กลับมาและยิงหน้าไม้เข้าที่ขาของเขาดไวจึงรีบลากสังขารไปขึ้นรถและขับหนีไปทั้งที่ได้รับบาดเจ็บ ต่อมาในเช้ามืดดไวจอดรถในที่เปลี่ยว และทำการค้นเอาเงินและโทรศัพท์ของเท็ดดี้ไปเก็บไว้ ก่อนที่ต่อมาเขาจะลากเท็ดดี้ไปใส่ไว้ในหลังรถ จากนั้นเขาใช้เลื่อยตัดลูกธนูที่เสียบอยู่ในขาของเขาออกอย่างเจ็บปวด ในเวลาต่อมาดไวไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้ออุปกรณ์มาผ่าเอาหัวธนูออก แต่ระหว่างที่พยายามดึงมันออกมานั้น ความเจ็บปวดก็มากเกินกว่าที่เขาจะทนไหว ดังนั้นเขาจึงรีบไปที่โรงพยาบาลใกล้เคียง ที่ซึ่งเขาได้เอ่ยขอความช่วยเหลือก่อนที่จะล้มลงหมดสติ ต่อมาเมื่อดไวตื่นขึ้น เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงคนไข้ และเห็นว่าบาดแผลที่ขาของเขาถูกเย็บแล้ว ดังนั้นเขาจึงรีบหนีออกจากโรงพยาบาลไป โดยไม่มีใครสังเกตเห็น เมื่อดไวกลับมาถึงรถ เขาก็รู้ว่าเท็ดดี้ฟื้นคืนสติแล้ว ซึ่งชายคนนี้ได้ขอร้องให้ปล่อยเขาไป แต่แทนที่จะสนใจดไวกลับไปที่ศูนย์บริจาคเพื่อนำเสื้อผ้ามาเปลี่ยนชุดคนไข้แทน จากนั้นเขาก็มุ่งหน้ากลับไปที่บ้านของน้องสาว ซึ่งเขาทำความสะอาดสถานที่และซ่อมหน้าต่างที่แตกจากความโกลาหลเมื่อคืน ต่อมาเขากลับไปที่รถและเปิดดูหนังสือรุ่นสมัยเรียน ซึ่งขณะที่เท็ดดี้ยังคงส่งเสียงอ้อนวอนขอร้องเขาอยู่ ดไวจึงตอบกลับว่าเขาจะไม่ปล่อยเท็ดดี้ออกมาจนกว่าเขาจะมีปืน และจากนั้นดไวก็เปิดดูหนังสือรุ่นต่อ และเขาก็ได้เห็นว่าเพื่อนเก่าชื่อเบนเคยเป็นทหาร ดังนั้นดไวจึงไปยังที่อยู่เก่าของเบนและได้พบกับแม่ของเขา โดยเธอบอกว่าเบนย้ายออกไปนานแล้ว แต่เธอจำดไวได้ เธอจึงต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น จากนั้นเธอก็เขียนที่อยู่ปัจจุบัน และที่อยู่ที่ทำงานของเบนให้เขา ดไวจึงขอบคุณเธออย่างจริงใจ และเขาก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง ในเวลาต่อมาดไวมาถึงไนท์คลับที่เบนทำงาน เขารอจนกระทั่งเบนเลิกงาน เพื่อเข้าไปคุยกับเขาส่วนตัว เบนเซอร์ไพรส์มากที่เห็นเพื่อนเก่าของเขา หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานาน และเบนก็เริ่มพูดถึงเรื่องเก่าๆในวันวาน แต่ว่าดไวไม่มีอารมณ์ที่จะพูดถึงเรื่องราวเหล่านั้น และรีบอธิบายว่าเขามาที่นี่เพราะต้องการความช่วยเหลือ ไม่นานหลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาถึงบ้านของเบน และดไวก็ได้ขอยืมปืนจากเขา โดยเมื่อถูกถามว่าจะเอาไปทำอะไรดไวอ้ำอึ้งที่จะตอบ ซึ่งเบนก็เข้าใจทันทีว่ายิ่งเขารู้เรื่องน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น จากนั้นเขาก็ยื่นปืนไรเฟิลให้เพื่อน แต่สุดท้ายด้วยความเป็นห่วง เขาจึงยอมรับว่าเขาไม่สามารถปล่อยให้เพื่อนจากไปทั้งแบบนี้ได้ โดยที่ไม่รู้ว่าเพื่อนกำลังจะเจอกับอะไร และอย่างน้อยๆก็ขอให้เขาได้สอนวิธียิงปืนให้กับดไว ซึ่งแม้ว่าดไวจะลังเลในตอนแรกแต่ในที่สุดเขาก็ตกลงในเวลาต่อมาดไวกลับมาที่รถของเขา เขาตัดสินใจเปิดฝากระโปรงรถและถามย้ำอีกครั้งว่าพวกคลีแลนด์มาหาเขาหรือน้องสาวของเขาเท็ดดี้จึงตอบว่าพวกเขามาหาดไวเท่านั้นดไวจึงถามต่อว่าทำไมพวกเขาไม่แจ้งตำรวจเท็ดดี้เลยตอบว่าก็เพราะพวกเขาต้องการจัดการเรื่องนี้กันเองดไวจึงให้น้ำแก่เขาและบอกว่าเขาจะมอบตัวกับตำรวจและพวกเขาสามารถยุติเรื่องทั้งหมดได้แต่เท็ดดี้กลับบอกว่าเขาไม่ยอมปล่อยให้ดไวติดอยู่ในคุกหลังจากที่ฆ่าพี่ชายของเขาแน่ดไวไม่สมควรได้รับสิ่งนั้นหลังจากนั้นดไวทำอย่างสับสนว่าสิ่งที่วิลเลียมพูดว่าเวดไม่ใช่ฆาตกรนั้นเป็นความจริงหรือไม่ซึ่งนั่นกลับเป็นความจริงคนที่ฆ่าพ่อแม่ของดไวคือบิ๊กเวดพ่อของเท็ดดี้ต่างหากที่เขาลงมือก็เป็นเพราะว่าบิ๊กเวดจับได้ว่าเมียของเขาหรือแม่ของเหล่าพี่น้องคลีแลนด์ดันไปเล่นชู้กับพ่อของดไวและเท็ดดี้ยังเปิดเผยว่าบิ๊กเวดไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าแม่ของดไวด้วยแต่เธอดันไปอยู่ผิดที่ผิดเวลาก็เท่านั้นและเหตุผลที่บิ๊กเวดไม่ยอมมอบตัวก็เพราะว่าชายแก่คนนี้เป็นมะเร็งครอบครัวไม่สามารถปล่อยให้เขาตายในคุกได้ดังนั้นเวดคนลูกจึงต้องรับโทษแทนโดยเมื่อได้ยินดังนั้นดไวก็รู้สึกช็อกที่เขาฆ่าคนเพื่อแก้แค้นผิดคนจากนั้นเขาก็ส่งโทรศัพท์ให้เท็ดดี้เพื่อให้โทรหาครอบครัวของเขาดไวต้องการจะนัดพบกันในที่สาธารณะเพื่อจบเรื่องนี้เท็ดดี้จึงโทรกลับบ้านและบอกให้น้องสาวของเขารู้เกี่ยวกับสถานการณ์ของเขาจากนั้นเขาอ้างว่าเธอต้องการจะคุยกับดไวและบอกให้เขาเข้ามาหยิบโทรศัพท์ซึ่งเมื่อดไวเข้าไปใกล้เท็ดดี้ก็พุ่งเข้าใส่และซัดเขาจนนอนหงายอยู่พื้นจากนั้นก็แย่งปืนไปจากมือของดไวและต่อมาเท็ดดี้ก็บอกว่าไม่มีใครอยู่บ้านเพราะพวกเขาคงจะตามล่าดไวอยู่ส่วนดไวเขาตระหนักได้ว่าเขาหนีไม่รอดแล้วเขาจึงยอมรับชะตากรรมแต่เขาขอร้องว่าพี่น้องคลีแลนด์อย่าทำร้ายน้องสาวเขาได้ไหมซึ่งเท็ดดี้ไม่ได้ตอบเรื่องนั้นและเขาก็เยาะเย้ยดไวโดยบอกว่าผู้ชายที่ฆ่าพ่อแม่ของดไวไม่ได้ตายด้วยน้ำมือของดไวแต่เขาได้ใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายอย่างมีความสุขและตายไปอย่างอิสระชนแต่แล้วเมื่อเท็ดดี้กำลังจะจัดการจบชีวิตเอาไว้ทันใดนั้นกระสุนปริศนาก็พุ่งทะลุกะโหลกของเท็ดดี้จนเขาเสียชีวิตในทันทีภาพที่เห็นทำให้ดไวช็อกและตกใจมากซึ่งปรากฏว่าคนยิงคือเบนนั่นเองเขาเฝ้าดูทุกอย่างอยู่เงียบๆและลั่นไกออกไปเมื่อเท็ดดี้เริ่มเล็งปืนใส่เพื่อนของเขาต่อมาหลังจากตั้งสติได้เบนก็บอกให้ดไวช่วยอุ้มร่างของเท็ดดี้ไปใส่ท้ายรถพร้อมๆได้เก็บกวาดหลักฐานต่างๆตามพื้นและจากนั้นในที่สุดดไวก็ยอมบอกเรื่องการแก้แค้นของเขาและคิดว่าเรื่องมันไม่จบแค่นี้แน่ดังนั้นเบนจึงให้เขาฝึกยิงปืนอีกครั้งและให้ปืนกระบอกใหม่ที่ขนาดกระสุนเล็กลงแต่เหมาะกับตัวดไวมากกว่าแทนจากนั้นต่อมาก่อนที่ดไวจะออกเดินทางเขามองเพื่อนด้วยความขอบคุณและขอโทษที่ดึงเขาเข้ามาเกี่ยวในเรื่องยุ่งเหยิงนี้แต่เบนก็ตอบว่าดไวทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วไม่อย่างนั้นเขาคงจะตายไปแล้วและถ้านี่เป็นครอบครัวของเบนเขาก็จะทำแบบเดียวกันครับและเมื่อทั้งสองกอดอำลากันแล้วดไวก็ขับรถออกไปในที่สุดซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเบนก็พบว่ารถของเขาสตาร์ทไม่ติดโดยนั่นเป็นเพราะว่าดไวได้แอบถอดแบตเตอรี่รถยนต์ออกเพื่อให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ตามไป จากนั้นในเวลาต่อมาดไวท์มาถึงบ้านของพี่น้องคลีแลนด์ซึ่งตั้งอยู่ลึกเข้าไปในป่าทึบเขาสำรวจพื้นที่อย่างระมัดระวังและเมื่อรู้ว่าไม่มีใครอยู่เขาก็ถีบเปิดประตูและบุกเข้าไปข้างในเขาค้นบ้านอย่างละเอียดและได้เห็นอาวุธปืนหลายกระบอกถูกวางและซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆในบ้านเขาจึงนำพวกมันทั้งหมดไปทิ้งลงในทะเลสาบใกล้เคียงหลังจากนั้นเขาดื่มน้ำเข้าไป2แก้วก่อนจะออกไปข้างนอกเพื่อเยี่ยวใส่หลุมศพของบิ๊กเวดเมื่อตกเย็นดไวท์นำเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมาทำเป็น cover เพื่อกันกระสุนและต่อมาเขารอให้พี่น้องคลีแลนด์กลับมาแต่เมื่อรอเป็นเวลานานมันก็ทำให้เขาพลอยหลับไปเช้าวันรุ่งขึ้นดไวท์นำร่างไร้ชีวิตของเท็ดดี้ออกจากกระโปรงหลังรถและฝังร่างไว้บริเวณบ้านหลังจากนั้นเขาก็คิดแผนขึ้นมาได้เขาจึงใช้โทรศัพท์โทรเข้าที่โทรศัพท์บ้านเพื่อทิ้งข้อความเสียงไว้ต่อมาตอนกลางคืนในที่สุดพี่น้องคลีแลนด์ก็กลับมาดไวท์ที่เตรียมพร้อมอยู่จึงซ่อนตัวอยู่หลังกำแพงพร้อมปืนไรเฟิลไม่นานคาวและพี่สาวชื่อคริสและน้องสาวชื่อโฮปก็เข้ามาในบ้านพวกเขารีบเปิดฟังข้อความเสียงของดไวท์ด้วยความรู้สึกตื่นตระหนกและโกรธแค้นดไวท์บอกว่าเท็ดดี้ตายแล้วและเขารู้ความจริงเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาแล้วเพราะฉะนั้นการตายของเวดกับเท็ดดี้ก็ถือว่าเป็นการเจ๊ากันแล้วขอให้จบเรื่องนี้กันไปและขอให้พี่น้องคลีแลนด์ปล่อยน้องสาวของเขาไปซะแต่แล้วเขาก็ตะโกนว่าพวกเขาจะไปพิตสเบิร์กเพื่อฆ่าแซมซะดังนั้นดไวท์จึงฆ่าเขาในทันทีคริสกับโฮปตกใจมากและตะโกนด่าทอด้วยความโมโหบอกว่าจะฆ่าเขาซะซึ่งขณะที่ดไวท์เริ่มเล่าให้ฟังเรื่องที่เขาทบทวนกับตัวเองว่าจะทำยังไงกับครอบครัวคลีแลนด์ในระหว่างนี้วิลเลียมก็แอบเข้ามาทางอีกด้านหนึ่งอย่างเงียบๆพร้อมปืนลูกซองแฝดและเมื่ออยู่ในระยะเขาก็ลั่นไกนัดแรกเข้าไปที่หน้าท้องของดไวท์ซึ่งสองพี่สาวก็ตะโกนสั่งให้จบชีวิตดไวท์ซะแต่เด็กหนุ่มก็เกิดลังเลที่จะลงมือฆ่าใครสักคนดังนั้นดไวท์จึงอาศัยจังหวะนี้ปัดปืนของวิลเลียมจนเขาเผลอลั่นนัดสุดท้ายขึ้นไปบนเพดานและจากนั้นดไวท์สำรวจดูบาดแผลของเขาก่อนที่จะบอกวิลเลียมว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วซึ่งหมายความว่าดไวท์จะเสียชีวิตจากการเสียเลือดในไม่ช้าอยู่ดีดังนั้นดไวท์จึงบอกให้เด็กหนุ่มหนีไปซะและเอารถของดไวท์ที่ซ่อนอยู่ในป่าไปส่วนดไวท์เขาตั้งใจจะจบสิ่งที่เขาเริ่มต้นที่นี่ซึ่งเด็กหนุ่มก็เชื่อฟังและเดินออกไปอย่างช้าๆและจากนั้นดไวท์ก็บอกสิ่งที่เขาคิดไตร่ตรองมาซึ่งเขาเชื่อว่าสายเลือดในตัววิลเลียมครึ่งหนึ่งมาจากพ่อของเขาโดยนั่นแปลว่าพวกเขาเป็นพี่น้องต่างแม่กันและนี่อาจเป็นเหตุผลที่วิลเลียมมีด้านอ่อนโยนแตกต่างจากพี่น้องคนอื่นๆและหลังจากที่เด็กหนุ่มออกไปแล้วคริสคนพี่ก็คว้าปืนกลที่ซ่อนอยู่ออกมาทว่ามันเป็นเวลาเดียวกับที่โฮปคนน้องพุ่งเข้าไปโจมตีดไวท์นั่นจึงทำให้คนน้องโดนคนพี่ยิงเข้าเต็มๆและจากนั้นคริสคนพี่ก็ถูกดไวท์จัดการส่วนวิลเลียมที่อยู่ข้างนอกเขาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นแต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจหันหลังเดินต่อไปส่วนภายในบ้านพี่น้องคลีแลนด์ทุกคนเสียชีวิตและดไวท์เองก็ยอมรับความตายของเขาด้วยความยินดีเพราะรู้ว่าวงจรแห่งการแก้แค้นได้สิ้นสุดลงแล้วและแล้วหนังก็จบลง